ปัจจุบันความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นักเรียน นักศึกษา ประชาชน สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น ส่งผลให้การศึกษาของประเทศไทย เกิดการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง สำนักงานกศน.จังหวัดศรีสะเกษจึงได้นำระบบบริหารจัดการเรียนการสอนออนไลน์ หรือ NFE-LMS มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับกระแสโลกาภิวัตน์ LMS คืออะไร LMS เป็นคำที่ย่อมาจาก Learning Management System หรือระบบการจัดการเรียนรู้ เป็นซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่บริหารจัดการเรียนการสอนผ่านเว็บ ประกอบด้วยเครื่องมืออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สอน ผู้เรียน ผู้ดูแลระบบ โดยที่ผู้สอนนำเนื้อหาและสื่อการเรียนการสอนขึ้นในระบบ ผู้เรียนเข้าถึงเนื้อหาและกิจกรรมต่างๆ ได้โดยผ่านเว็บ ผู้สอนและผู้เรียนติดต่อสื่อสาร ได้ผ่านทางเครื่องมือการสื่อสารที่ระบบจัดไว้ให้ นอกจากนั้นแล้วยังมีองค์ประกอบที่สำคัญคือ การจัดเก็บบันทึกข้อมูล กิจกรรม การเรียนรู้ของผู้เรียนไว้บนระบบ เพื่อผู้สอนสามารถนำไปวิเคราะห์ติดตามและประเมินผลการเรียนการสอนในรายวิชานั้นอย่างมีประสิทธิภาพ ทำไมถึงต้องเป็น LMS เพราะนี่คือยุคของ Digital Disruption ที่เทคโนโลยีสามารถทำได้ทุกอย่าง สถานการณ์ในปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบ On Air ออนไลน์ On-site นักศึกษาได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย ทันสมัย สามารถเรียนรู้ด้วยตนเองได้ตามความต้องการ สามารถเรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา และส่งเสริมให้เกิดการศึกษาตลอดชีวิต ความสำคัญของ LMS ต่อผู้เรียน ได้เรียนตามเนื้อหาวิชา แก้ปัญหาการไม่มาพบกลุ่ม เป็นช่องทางการสื่อสารระหว่างครูกับผู้เรียน ได้ทบทวนความรู้ เป็นสื่อการเรียนรู้ ความสำคัญของ LMS ต่อครูผู้สอน เป็นช่องทางการสอนแบบออนไลน์ พัฒนาทักษะการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัล พัฒนาการสร้างสื่อการสอน แก้ปัญหานักศึกษาไม่มาพบกลุ่ม พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ความสำคัญของ LMS ต่อสถานศึกษา มีช่องทางการเรียนกศน.แบบออนไลน์ ตอบสนองนโยบายของต้นสังกัด พัฒนาการสร้างสื่อการสอนแบบทดสอบของครู แก้ปัญหาของนักศึกษาไม่มาพบกลุ่ม พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สื่อต่างๆที่จะบรรจุในระบบ LMS ประกอบด้วย 1. เอกสาร หนังสือ ใบความรู้ ใบงาน 2. ชุดวิชา 3. คลิปวิดีโอ 4. รูปภาพ 5. เสียง 6. แบบทดสอบ